กล้องตัวแรกนะครับเป็นรุ่น ดี เอช ไอ พี ซี เอส ดี ดับเบิลยู สองสองสามเก้า ที ขีด เอ เอส ขีด แอล อี ดี ขีด เอส สอง นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Full Color ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ ระยะส่องสว่างของแสงตอนกลางคืนนะอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Intelligent Detect นะครับ ก็คือพวก Intrusion Tripwire นะครับ แล้วก็มีไมค์ในตัวนะครับ สามารถบันทึกเสียงได้ แล้วก็กล้อง Support เอส ดี Card ความจุสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ กล้องตัวนี้รองรับไฟที่จะจ่ายนะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หรือว่าใช้เป็น พี โอ อี ก็ได้นะครับผม แล้วก็กล้องตัวนี้มีค่าป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ สามารถติดตั้งภายนอกได้นะครับผม ส่วนตัวที่สองจะเป็นรุ่น ดี เอช ไอ พี ซี เอส เอฟ ดับเบิลยู สองสองสามเก้า เอ็ม ขีด เอ เอส ขีด แอล อี ดี ขีด บี ขีด เอส สอง ครับ กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้อง Full Color สอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ ระยะส่องสว่างตอนกลางคืน สี่สิบ เมตรนะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชัน Intelligent Detection เป็นพวก Intrusion Tripwire นะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้จะมีจะสามารถต่อ alarm ได้ ต่อ alarm in ได้ สอง ช่อง alarm out ได้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็สามารถต่อ Audio in ได้ หนึ่ง Audio out ได้ หนึ่ง นะครับ แล้วก็รองรับตัว Micro เอส ดี card ความจุสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผม รองรับการจ่ายไฟที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ หรือจะใช้เป็นพวก พี โอ อี ก็ได้นะครับผม แล้วก็ป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ติดตั้งภายนอกได้
ต่อมานะครับเป็นกล้องลำดับที่สามนะครับ รุ่น ดี เอช ไอ พี ซี เอช เอส ดับเบิลยู สองสองสามเก้า เอส ขีด เอส เอ ขีด แอล อี ดี ขีด เอส สอง นะครับ เป็นกล้องที่มีความรายละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านนะครับ แล้วก็รองรับ เอช จุดสองหกห้า นะครับ แล้วก็อัตราการส่องสว่างของอินฟราเรดอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็รองรับ Built-in Mic ในตัวด้วย หมายความว่าสามารถพูดคุยส่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ จ่ายไฟที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี รองรับ พี โอ อี ด้วย แล้วก็มี ไอ พี หกสิบเจ็ด ซึ่งป้องกันน้ำและฝุ่นนะครับ กล้องอันดับที่สี่นะครับ เป็นกล้องต้าหัวรุ่น ดี เอช ไอ พี ซี เอช เอส ดับเบิลยู สามสองสี่เก้า อี นะครับ ขีด เอ เอส ขีด แอล อี ดี ซึ่งเป็นกล้องรายละเอียด สอง ล้านนะครับ รองรับ เอช จุดสองหกห้า เป็น Built-in Mic ในตัวนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันจ่ายไฟที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี รองรับ พี โอ อี และเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด และมีฟังก์ชัน เอส เอ็ม ดี Plus ด้วยครับ